สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 24 ข้อ 2 เขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน มีภาพมาให้ แล้วให้เราเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกได้ว่า 3 เขียนเป็นตัวเลขไทย 3 เขียนเป็นตัวหนังสือ 3 มาดูข้อต่อไปนะคะ ไม่มีภาพเลย ไม่มี ต้องเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอารบิกก็คืออะไรคะ 0 ไม่มีเขียนแทนด้วย 0 นะคะ ตัวเลขไทย 0 ตัวหนังสือ 0
Another time.
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ดูข้อต่อไปค่ะ นับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอารบิก 5 ตัวเลขไทย 5 ตัวหนังสือ 5 มาดูข้อต่อไปค่ะ นับพร้อมกัน 1 เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอารบิก 1 เขียนตัวเลขไทย 1เขียนตัวหนังสือ 1อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ต่อไปนับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอารบิก 4 ตัวเลขไทย 4 ตัวหนังสือ 4 ภาพต่อไปนับพร้อมกันค่ะ 1 2 เขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอารบิก 2 ตัวเลขไทย 2 ตัวหนังสือ 2 เป็นไงบ้างคะสำหรับการเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง